สวัสดีตอนสายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ามาดู มาดูสูตรของหอยอ้วนนะคะ อ๋อมาดูวิธี วิธีวิธีการ จะฟักไข่หอยปังนะคะ เนี่ย คือ ฟักไข่หอยปังแบบนี้นะคะ สูตรนี้ เนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือตัวนี้ อ่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอ้วน อ้วนจะ อ่า ปรับหน้ากล้อง ปรับกล้องให้ดูดีกว่านะคะ นี่ค่ะ คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ วันนี้มีไข่หอยเหลือกลับมาเยอะนะคะ นี่ค่ะ ที่อ้วนเตรียมไว้นะคะ เตรียมบ่อแบบนี้นะคะ เป็นอ่างเล็กๆแค่นี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ อันนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะใส่เยอะนะคะ ต้องเอามาแบบนี้นะคะ ถ้าทำกระมังแบบนี้แล้ว เราสามารถเลี้ยงต่อได้อีกเป็นเดือนนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่า เออเราจะเอาไข่หอยวางตรงนี้ แล้วเขาจะเดินลงมาเองนะคะ เดินลงมาเอง แล้วทีนี้ถึงเวลาที่เขากินได้หอยเนี่ย ประมาณ สองสามวันเขาก็จะเริ่มกินได้แล้วนะคะ เขาก็จะเดินมาหากินเองเขา อันนี้คือสูตรมักง่าย สูตร สูตรที่ทำง่ายๆนะคะ สำหรับคนขี้เกียจก็ทำได้นะคะ อันนี้จะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ้วนจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ให้น้ำสูงเท่านี้นะคะ ประมาณปิ่มๆกับดินนะคะ อ่า นี่ค่ะ เติมไว้ อันนี้ก็เติมอีกนะคะ เราใส่แหนแดงเข้าไปนะคะ สำคัญตรงที่แหนแดงนี่แหละค่ะ เขาจะมีโปรตีนแล้วก็มีอาหาร มีโปรตีนสูงนะคะ สำหรับแหนแดงนะคะ นี่ค่ะ บ่อนี้มีสองอันนะคะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องมาหาแม่ค้า ค่ะ ก็ นี่เดี๋ยวอ้วนจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะปรับ ปรับกล้องก่อนนะคะ ปรับกล้องให้ลง ให้ลงตรงนี้นะคะ เห็นหรือยังคะ เห็นไหม เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ได้เนาะ ก็เห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะ เราเอาไข่หอยมาแบบนี้นะคะ โอ้โอ้โอ้แม่ อย่าให้หอย อย่าให้ไข่ลงไปแช่น้ำเด็ดขาดนะคะ ถ้าตกน้ำอย่างนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ไข่หอยนะคะ เราเอามาเราก็จะมาวางเรียง เรียงไว้แบบนี้นะคะ เรียงไว้นะคะ อย่าอย่าให้แช่น้ำนะคะ ถ้าแช่น้ำจะไม่ดีนะคะ วางเรียงไว้นะคะเดี๋ยวน้องเขาก็จะเดินลงมาเองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเด็กๆเขาจะเดินมาเองนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะวางเรียงแบบนี้นะคะ อ้วนเป็นคนเล่าให้อ้วนเว้าเล่านี่เด้อ ให้เว้าเล่านี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เขาก็วางเรียงไว้ เขาเฮ็ดแบบอิงธรรมชาติให้เขานะคะอันนี้จะเละๆนะคะที่ลูกค้าไปห่อลูกค้าลูกค้าบอกว่าอุ้ยไข่เป็นหยังคือเละตุ่มเปะเลยนี่ค่ะจะเละๆดำๆนิ่มๆนะคะแบบนี้ไม่เสียนะคะยิ่งดีเลยนะคะอันนี้ไม่เกินห้าวัน จริงๆแล้วก็สามวันด้วยซ้ำแต่ผู้อ้วนพูดเผื่อไว้นะคะเผื่อไว้เป็นวันห้าวันนะคะ เฮ็ดไว้จังสี่นะคะ เฮ็ดไว้จังสี่เด้อ เดี๋ยวถ้าหากว่าอ้วนอันนี้แล้วก็เขาไปเบิ่งอยู่ใน YouTube อีกก็ได้นะคะ นี่ถ้าเป็นโตจังสี่เขาก็เอามาวางไว้ค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะย่างลงไปเอง เดี๋ยวเด็กๆเพิ่นก็จะน้องๆเพิ่นก็จะเนี่ยเดินลงไปเองนะคะ อันนี้เขาใส่มือบ่ถนัดนะคะเขาจะใส่ช้อนนะคะ เนี่ย เด็กๆเป็นตะหักร้ายนี่ ตะเปาะตะแปะนะคะ นี่ค่ะถ้ามีมุนๆจังเสียมีเละๆมุนๆจังสีเขาก็เอาเอามาตัก ตักตักใส่ในอันนี้ได้นะคะ ตักว่างๆไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเดินลงไปเองเพิ่นค่ะ นะคะ เขาไม่ต้องเอาไปถิ่มน้ำจุ้มลงเลยนะคะเขาเอาว่างไว้สิเดี๋ยวเพิ่นจะไปของเพิ่นเอง เนี่ย แตกๆยังเสียค่ะ ยังสีสั้นลงไปเลย สั้นลงไปยังเสีย เนี่ย เดี๋ยวเพิ่นจะลงไปเองค่ะ เขาก็เคลียร์ลงนะคะ เคลียร์ลง เนี่ย นี่ก็เคลียร์ลงสินะคะ อันนี้เฮาเฮาอันนี้มันหน่อยนะคะเฮากับประมาณเอานะคะว่าเฮาจะใส่ บอละเท่าไหร่นะคะนี่จังสีเฮาก็เอามาวางไว้นะคะ อันนี้จะจะเอาไว้ ไปไปลงโคกหนองนานะคะจะเอาไปลงในในใน คลองใส่ไก่โคกหนองนานะคะ เราก็จะว่างไว้จังสีนะคะ นี่สั้นลงไปเลย สั้นลงไป เดี๋ยวเพิ่นจะเดินลงไปเอง สูตรอ้วนนี่ อ้วนเฮ็ดสูตรนี่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะบ่มีตายค่ะมีแต่สิใหญ่ไปหนาเพราะว่าหอยปังนี่เขาจะมักขี้ดิน มักอยู่ในขี้ดินนะคะถ้ามีขี้ดินนี่เขาจะหากินหมุนกินในขี้ดินเนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะมากินแหนแดงกินใบไม้หมดเขาเฮ็ดอิงธรรมชาติที่สุดนะคะ เขี่ยลงไป เห็นปะ เขาไม่ได้เฮ็ดยากเลย ผู้ใดว่าให้เลี้ยงหอยปังมันเลี้ยงยาก ขอให้แต่มีขี้ดินค่ะ เนี่ยเนี่ยเขาก็เอามาก่อน เฮ็ดแบบนี้นะคะ บ่ยากเลย นะคะ ผู้ใดว่ายากมาอ้วนจะเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ บ่มียาก นี่ สั้นลงไปค่ะ สั้นลงไปเคลียร์ลงไป เดี๋ยวเพิ่นก็ดื้อๆแนวนี้เดี๋ยวเพิ่นก็ สิย่างลงไปเอง บ่พอหานาที นั่นเห็นบ่ บ่พอหานาทีเลยบ่ฮอดสามนาทีอยู่เพิ่นย่างแล้วค่ะเห็นบ่เพิ่นเริ่มเดินแล้วค่ะนี่เห็นบ่ นี่ค่ะเดินแล้วนี่เดินแล้วนี่ เห็นบ่ เดินแล้วเห็นบ่ แต่ว่าเราต้องให้ความชุ่มชื้นกับเพิ่นนะคะ ให้ความชุ่มชื้นน้ำเพิ่นหลายๆนะคะ เดี๋ยวใส่อีกจักหน่อยนี่ค่ะ แม่นเบิดค่ะนี่ สั่นลงไปอีก นี่สั่นลงไปอีก นะคะ บาดนี้เดี๋ยวกันเด้อแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ สั่นลงไปแบบนี้นะคะถ้าหากว่า เพิ่นบ่คันออกง่ายเราก็ใส่อันนี้ค่ะฉีด นี่ค่ะ ฉีดให้เพิ่นมีความชุ่มชื้น แล้วเพิ่นก็สิได้เดินได้นะคะ เนี่ย ฉีดไปจั่งซี้แต่บ่ให้แช่น้ำนะคะ บ่ให้แช่น้ำแต่ว่าให้ฉีดให้เปียกจั่งซี้นะคะแล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้แบบนี้นะคะจนกว่าเพิ่นจะออกมาเพิ่นก็ออกมาเพิ่นพร้อมที่สิกินเพิ่นก็สิลงมากินแหนแดงนะคะอันนี้เป็นสูตรแบบง่ายง่ายนะคะสูตรของคนมักง่ายของคนขี้คร้านว่าซั่นเถาะ มา มาเฮ็ดอีก อีกบ่อหนึ่งนะคะอีกอันนึง ตรงนี้จะอันใหญ่นะคะ นี่จะอันใหญ่นะคะ ก็จะใส่หลายแน่นะคะ เห็นบ่เห็นกระมังบ่ นี่ค่ะเห็นอยู่เนาะ นี่อันใหญ่นะคะ นี่ค่ะ มันก็สิแกะออกนะคะ นี่เห็นบ่ตัวเพิ่นน้อยๆเขาก็เอาถิ่มลงในนี่นะคะ อันนี้คือบักหอย บักหอยกลับบ้านนะคะ เขาก็ นี่อันนี้จะจะบ่คันเอาลงนะคะเพราะว่าสามารถจะไปต่อได้นะคะ ไปต่อได้อยู่นะคะ ไปหอดเอ่อศรีสะเกษหอดอุบลอยู่ค่ะนี่แต่ว่ากรุงเทพคือสิบ่หอด เอาไว้ก่อน เพื่อมีคนศรีสะเกษสั่งนะคะ เขาก็ ต้องเฮ็ดไว้แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะชีวิตแม่ค้าขายหอยนะคะ อันนี้ คงจะไปต่อบ่ได้ค่ะอันนี้ อันนี้ไปต่อบ่ได้นะคะ จะออกแล้วนี่ เขาก็เอาวางไว้ วางไว้ในนี้นะคะ เศษเล็กเศษน้อยเขาก็สั้นๆๆลงนะคะ นี่ค่ะ ต้องคอยเฮ็ดคอยทำนะคะ คอยจับคอยบายเพิ่นนะคะ นี่ก็ไปต่อบ่ได้แล้วค่ะ สะบักสะบอมเกินค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ไว้ในนี่นะคะ เนี่ยลูกออกมาแน่แล้วเขาก็เอาถิ่มถิ่มลงในนี่เดี๋ยวเพิ่นก็จะเดินเองเพิ่นค่ะ มันจะไปของเพิ่นเอง เขาเฮ็ดอิงธรรมชาติไว้นะคะถ้าเฮ็ดแบบอ้วนว่านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะรอด รอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าผู้ใดว่าเฮ็ดยากมาขี่รถมาบ้านอ้วนนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งสิพาเฮ็ด นี่ อันนี้ออกเป็นโตแล้วนะคะ เนี่ย ป๊าด แบบหลายเลยเมื่อกี้ล่ะพี่น้อง แบบหลายเลย เห็นบ่ บ่ต้องบ่ต้องย่านนะคะว่าสิได้หอยหน่อยๆนะคะเฮาก็บ่ต้องเอาลงน้ำนะคะถึงสิออกเป็นโตแล้วนะคะเฮาก็เคลียร์ลงหม่องใกล้ๆน้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิย่างลงไปเอง เนี่ย กองไว้นี่แหละเอาเหาะไว้นี่ละ เดี๋ยวเพิ่นจะลงไปหากินของเพิ่นเองนะคะ อันนี้คือหอยกลับบ้านนะคะหอยคิดถึงแม่อ้วนนะคะ เพิ่นก็จะกลับมานะคะ นี่คือจะอนุบาลไว้ จะเอาไปลงอยู่โคกหนองนานะคะเอาไปลงในคลองสายไก่ ผู้ใดมีโคกหนองนาน่ะฝ่าวสั่งไปเลี้ยงไว้ในคลองสายไก่นะคะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย เอาลงไว้อีกค่ะ สั้นลงไปนี่นี่ เดี๋ยวเพิ่นจะเดินเองนะคะ นี่ก็ออกมาเบิดแล้วค่ะ ออกเป็นโตเบิดแล้ว ต้องตัดอีกนะคะ ตอนห่อก็ห่อดีดีย่านเพิ่นออกนะคะย่านเพิ่นบ่ บ่ปลอดภัย ตอนแกะก็ยากอยู่ เจ้าของเฮ็ดเองเจ้าของเฮ็ดยากเองเนาะ นี่ออกเป็นตัวลายแล้วค่ะนี่ เบิ่ง ก็ลงไว้ในนี่ละ สั้นลงในนี่ละ <laughs> ลงไป อืมใหญ่อยู่ในนี่ค่ะเลี้ยงในนี่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เขาอย่าให้แช่น้ำนะคะ บ่ยากจักเม็ด นะคะ หอยปังนี่เลี้ยงไปเหอะเพราะว่ามันจะสูญพันธุ์ละค่ะ บางพื้นที่สูญพันธุ์เบิดแล้ว บ่มีแล้วนะคะอยู่บ้านอ้วนก็ยังมีอยู่หม่องเดียวเท่านี้เด้ มีแต่อยู่บึงใหญ่หม่องเดียว เอาว่างไว้จังซี่ล่ะ มื้ออื่นเพิ่นก็ออกแล้วค่ะนี่ บ่เกินมือสองมือก็ออกเบิด ออกเป็นโตเบิด เฮาบ่ต้องไปฟักใส่อีหยังยากเลยเฮาฟักใส่ในนี่แล้วก็แล้วเลี้ยงในนี่อีกเป็นเดือน คันขี้คร้านเปลี่ยนขี้คร้านหยังก็เลี้ยงใส่นี่อีกเป็นเดือน นี่ค่ะ ตัวนี้จะเละๆแหน่จักหน่อยเละแบบ เละแบบ เหมือนกับ นี่ เราต้องเอาไว้แบบนี้ค่ะ บ่ฮู้ว่าสิเน่าหรือบ่ค่ะ ถ้าตัวใดว่าเฮาบ่มั่นใจว่าจะเสียหรือบ่เสียเฮาก็เอาใส่ในนี้ค่ะ ใส่ไว้อีกหม้องหนึ่งนะคะเฮาก็สิได้จัดการง่ายนะคะ อ้าตัวนี้อย่าดูถูกเด้อนี่ไปต่อได้อยู่เด้นี่ นี่ไปฮอดกรุงเทพพุ่นตัวนี้ <laughs> เอาไว้เอาไว้ขาย ถ้าตัวใดไปฮอดกรุงเทพเออก็จะสิส่งไปฮอดกรุงเทพ ถ้าตัวใดเอาฮอดศรีสะเกษ อุบลก็เอาไว้ไปศรีสะเกษอุบลค่ะ ไปฮอดมันออกเป็นตัวแฮ่งดีใจหลาย แต่ว่าลูกค้าบางคนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะค่ะเพิ่นก็สิว่า บักหอยแตกเน่าเบิดเพิ่นว่ามันบ่แม่นนะคะที่อ้วนขอเบิ่งรูปเพราะว่าอ้วนจะบอกว่ามันบ่ได้เสียหายนะคะ นี่ เบิ่งติล่ะเบิ่งตัวมันติล่ะพุ่น พุ่น บ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบแปดสิบ ไข่หนึ่งนี่ ถ้าจั่งซี้เราก็เอาลงใกล้ๆน้ำนะคะ เอาไว้ใกล้ๆน้ำนี่ มันก็สั่นลงไปนี่ <laughs> ลงไปลูกละ อย่าเฝ้าตาย อย่าเฝ้าตายนี่จากแม่ อยู่นำกันนี่แหละไปแพร่ไปพื้นอยู่โคกหนองนา เราเอาไป ปล่อยโคกหนองนาปีหน้านี่ละ เก็บบักหอยปังขาย นี่ ดำๆจังสีมากหลายนะคะ ลูกค้าบางคนเข้าใจเขาก็สิมักแห้งค่ะ ไว้ในนี้ละ ยังมีอีกนะคะมีอีกห่อหนึ่งนะคะ สั้นลงไปนี่ จังสี่ก็บ่แม่นของถิ่มเด้อนี่เด้อนี่ อย่าว่าได้นี่นี่โตพี่ พี่เป็นแสน อืม พี่ เอ้ยมีแต่บักหอยพี่ เป็นแสนค่ะ เพาะโลดเพาะบักหอยขายเฮาบ่ต้องไปคิดหลาย บ่ต้องว่าตัวละห้าบาทสิบบาท แค่ขายตัวละบาทนี่ ได้แสนตัวก็ได้แสนบาทแล้วนี่ แต่ว่าอ้วนขายตัวละห้าบาทเด้อนี่เด้อนี่ห้าบาทเด้อ ผู้ใดมาเอาอยู่หน้าบ้านนี่ฝากไว้ให้เลี้ยงไว้ให้เดือนหนึ่ง ตัวละห้าบาทมาเอาโลด นี่ เฮ้ยเป็นแสน <laughs> เฮ้ย โหด บักหอยมีแต่บักหอยตัวนี้ นี่ สั่นลงไปนะคะ นี่ มาว่างไว้เองสิ ไปใส่ละกระดาษกระดาษอ่า ยังอีกนะคะยังอีกนี่ยังอีกยังอีกห่อหนึ่ง เอามาเก็บตกนะคะ ซื้อไปแล้วมาแกะแบบนี้โลด คันเฮ็ดแบบอ้วนแล้วบ่ฟักนี่มาก้านคออ้วนโลดนี่ ถ้าเฮ็ดแบบยายอ้วนว่ายังบ่ฟักอีกอยู่ เฮ้ย นี่ กะลาเพาะไข่บักหอยมันสิไปยากไปซ่า บ่อนี่มันน้อยก็แบ่งมา บ่อนี่ใหญ่ มาอยู่นำกันเลยนี่ แบ่งมาจักหน่อยค่ะแบ่งจากบ่อนั่นมา นี่ เฮาก็สิได้ลูกบักหอยแบบหลายเลย ฉีดน้ำค่ะมาแล้วก็ฉีด ฉีดน้ำแล้วก็เอาหยังปกไว้ก็ได้บ่ปกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องฉีดมื้อเช้ามื้อแลงเด้อ นี่ เบิ่งเด้อบาดนี้เด้ออ้วนจะให้เบิ่งเด้อ นี่ เห็นบ่ นี่ค่ะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่เพิ่นไต่แล้วนี่เห็นบ่เพิ่นย่างลงมาแล้วนี่เห็นบ่นี่ พูน พูนเพิ่นลอยน้ำเล่นเซยพูนเห็นบ่ ย่างลงไปแล้วก็ลอยน้ำอย่าฟ้าวพ่อใหญ่จำนงอย่าฟ้าว ให้ไล่สดก่อนนี่ นี่เห็นบ่ อืม นี่แบบนี้อะค่ะนี่เห็นบ่เพิ่นเริ่มไต่เริ่มย่าง เดี๋ยวเพิ่นก็ จะลงมาหากินเองเพิ่นค่ะ อีกสองบ่อนะคะ งาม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  เลี้ยงไว้ในนี้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ เลี้ยงไว้ได้เป็นเดือน เพราะว่าเขาเตรียมอาหารไว้ให้แล้วหมองฟักหมองอาหาร นี่ก็หมองฟักหมองอาหารนี่ มีอาหารบันเทื่อได้อาทิตย์หนึ่งมาเขาก็เอาอาหารเม็ดอาหารเสริมเขามาห้อยห้อยไว้ขอบขอบดินนี่ บานี้บรรยากาศมองไว้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศมองไว้ก็เป็นที่เอ่อโล่งแจ้งนะคะบานี้ ย่ามมือแรงมามองนี้นะคะย่ามมือแรงประมาณสี่โมงหาโมงแรงมองนี้ก็สิมีแดดส่องมานะคะสิมีแดดส่องเพิ่นก็สิได้วิตามินซีจากแดดนะคะ นี่สาเหตุที่อ้วนเอามาตั้งไว้มองนี้นะคะ มองนี้มองสถานที่ไว้ก็สำคัญนะคะ มีแดดส่องเพิ่นก็สิได้รับวิตามินนะคะ ถ้ามันแดดจ้าแห้งเขาก็เอาผ้ามาอัน คลุมไว้ตรงนี้นะคะ เป็นระเบียงบ้านนะคะ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นระเบียงบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้านเท่านี้ละ นะคะ นี่เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศมองนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เป็นเป็นเป็นสวนเป็นอย่างนะคะสำหรับ ตรงนี้นะคะ โอเคเนาะ ถ้าผู้ใดมีอีหยังสงสัยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้วนก็จะลงไว้ใน YouTube นะคะบานี้ถ้ามีผู้ใดสงสัยอีหยังก็ถามได้นะคะแล้วก็ ทักเข้าไปในแชทของวิชุดาภาคุณมีนะคะ หรือไม่ก็โทร โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม เก้า นะคะ โอเคนะคะ